ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เข้ามาดูบรรยากาศนอกสถานที่กัน วันนี้มีโอกาสเดินหาเก็บเห็ดนะครับ พอดีว่าช่วงนี้มีเห็ดออก ก็เลยเข้ามาดูสวนแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูบรรยากาศนะครับ สภาพบรรยากาศก็จะยังคงเป็นธรรมชาติอยู่พอสมควรนะครับ พื้นที่สวนแล้วก็พื้นที่ป่ายังมีอยู่นะครับ ผมแบ่งโซนออกเป็น 2-3 ส่วน วันนี้ได้ยินข่าวว่ามีเห็ดออกก็เลยเดินเข้ามาดูแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ดู ไว้ดูบรรยากาศนะครับ เจอกันแล้วครับ สักครู่นะครับ เห็นไหมครับ เอ้ย นะ เห็ดตะไคร้นะครับ ที่แถวนี้เขาเรียกว่าเห็ดตะไคร้ หอมนะครับ โอ้ย เยอะด้วย เนี่ยครับ บรรยากาศแถวบ้านผมประมาณนี้นะครับ ยังมีธรรมชาติหลงอยู่ เพราะว่าแบ่งสวนกัน เฮ้ย สวยด้วย อุ้ย ดอกนี้ดอกใหญ่ด้วย ขออนุญาตนะครับ พอดีใช้มือถือถ่ายอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ แต่ว่า โอ้ย ดอกใหญ่ด้วย ดอกนี้ ฝนตกมาหลายวันครับ เนี่ยครับ เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ผมได้ไปพอสมควรแล้วครับ วันนี้ก็เลยตื่นขึ้นมาตอนเช้าเข้ามาดู นี่ครับดอกนึงเจอแล้ว เอาสภาพบรรยากาศวันนี้ก็เนี่ยครับ ยังครึ้มๆอยู่ เพราะว่าเขาจะเข้าหน้าฝนแล้ว อ๋อ แล้วเมื่อวานผมได้ไปรับวัคซีนโควิดเข็มที่2นะครับ ถ้ายังไง มีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิป เกี่ยวกับวัคซีนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาด แถวอำเภอผมก็มีการระบาดเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ จะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจสำหรับคนที่อยากจะฉีดนะครับ แต่วันนี้ก็เนี่ยครับ มาดูกับข้าวก่อน น่าจะได้กับข้าวเช้าอยู่วันนี้ อุ้ยนู่นดอกนึงเจอแล้ว เนี่ยครับ พื้นที่นี้ไม่ได้อยู่ไกลบ้านนะครับ พื้นที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยครับ จุดนึง เยอะด้วย โอ้โห สวยๆเลย เนี่ยครับ มองเห็นไหม เช้าๆเสียงนกเสียงกาก็ยังเยอะอยู่นะครับ โอ้ยหักแตก อุ้ย โอ้3ดอกเลย ช่วงนี้ก็ ทำงานอะไรไม่ได้ครับยกเว้นอยู่ในสวนเนี่ยครับ ออกไปข้างนอกก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ มันก็เนี่ยครับเดินเลาะสวนเลาะทุ่ง ยังพอได้มีกับข้าวเข้าบ้านบ้าง มีอีกไหม มันคือใต้ต้นจิกต้นรังนะครับ แถวนี้มันมีเห็ดที่ออกประจำ จะได้กินทุกปีแล้วก็ เนี่ยครับ ดอกนี้กำลังเป็น ดอกเล็กเลย สวยเลยครับ กลิ่นหอมมาก ครับหาต่อกัน มีอีกไหม พื้นที่บริเวณนี้มีทุกปีนะครับ ได้กินเกือบทุกปีเลย เพราะว่า มันมีเชื้อของมันอยู่แล้วครับ เชื้อเห็ดตัวเห็ดเนี่ยครับ เพราะงั้นก็ถึงฤดูมันก็จะออกดอกให้กินทุกปี แต่ปีนี้ก็ ช้าหน่อยนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยออกเร็วกว่านี้ แต่ว่า ถ้าฝนดีอย่างนี้ผมว่าน่าจะได้กินอีกนานครับ ต้องส่องดูดีๆนะครับ บางที ใบไม้ต้นไม้อาจจะบังอยู่มองไม่เห็น ไม่เห็นละ เห็นแค่นี้ น่าจะหมดแล้วล่ะครับ ต้องรอดอกดูว่าวันพรุ่งนี้เป็นไง ออกทุกวันได้เก็บเกือบทุกเช้านะครับ สำหรับเห็ดที่บ้านผมเรียกเห็ดตะไคร้ แต่ว่าไม่รู้ว่าพื้นที่อื่นเขาจะเรียกอะไร นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ไม่มั่นใจว่าจุดนั้นจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน ถ้ามียังไงก็เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้แค่นี้ก่อน โอเคครับ มาถึงพื้นที่จุดที่2กัน เดินมาก็เจอแล้วนะครับ ดอกใหญ่มาก นี่นะครับ โอ้ ดอกใหญ่มากเลย ดอกเดียวนี้ก็อิ่มทั้งบ้านแล้วมั้งครับเนี่ยครับ ใหญ่มากเลยนะครับ อุ้ยนู่นครับดอกหนึ่ง อุ้ยหมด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  เนี่ยครับ พื้นที่บ้านนอกก็จะประมาณนี้แหละครับ เดินเข้าป่าเข้าทุ่งก็ยังพอได้มีกับข้าวเข้าบ้าน โอ้โห อันนี้ดอกใหญ่ ดอกสวยมากเลยครับ เขาขายกันแถวนี้กิโลนึง300นะครับ ราคา แพงอยู่เหมือนกันครับ โอ้ย โอ้ยตรงนี้ก็เยอะครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยสวยด้วย โอ้ อึบอึบอึบ เนี่ยครับ เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อน อุ้ยดอกนี้ก็ใหญ่ โอ้ยขาหัก เดี๋ยว นี่ครับสภาพ สวยๆอยู่ อึบนี่อีกดอกหนึ่งโอ้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นพวก หอยทากพวกอะไรเข้ามากัดนะครับสภาพก็จะประมาณเนี่ยดอกเล็กๆอย่างนี้ปิดไว้นะครับเดี๋ยวมันก็จะโต พยายามปิดไว้ไม่ต้องเก็บเล็กมากเราก็ปิดไว้ให้มันโตก่อน โอเค ได้อยู่นะครับ2จุด ได้กับข้าวเช้าแล้วครับ ตรงนี้ยังไม่ออก เพราะว่าเมื่อก่อนแถวนี้มีออกอยู่ โอเคครับน่าจะได้ประมาณเท่านี้แหละครับ มาถ่ายให้ดูบรรยากาศกันแล้วก็ให้มาดู วิถีชีวิตเนี่ยครับ มีกับข้าวไว้ให้ได้กิน โอเคครับมาดู ว่า ได้เยอะขนาดไหน เกือบครึ่งตะกร้านะครับเยอะอยู่ อิ่มไป 2-3 มื้อเลยเหรอครับ หมดแล้วครับ เนี่ยครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ออกอีกเดี๋ยว ถ้ายังไงมีโอกาสเดี๋ยวผมถ่ายคลิป ให้ดูอีกครั้งนึงนะครับวันพรุ่งนี้ นี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาดูอีกรอบนึงนะครับครับขอบคุณครับ